สำหรับเรื่องผมเตรียมมาในวันนี้นะครับ มันคือเรื่องเกี่ยวกับตัวโครงการใหม่ที่เปิดมาแหละ ที่เราพูดกันในวันนี้แหละ ก็คือตัว Wisdom Craft นะครับเอ่อคือเราสังเกตไหมครับว่า อยากจะปรับความคิดของคน อยากจะปรับเรื่องของความเข้าใจบางอย่างของคนว่าเฮ้ยบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าโครงการใหม่ๆที่มันถูกพัฒนามาเนี่ยเอ่อหลายๆครั้งเนี่ยโดยเฉพาะทำเลดีๆมากๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วราคาต่อตารางเมตรเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับโครงการใหม่ที่มาทีหลังที่ดินมาทีหลังเงี้ยการพัฒนาของ Developer ก็จะมักจะดันราคาต่อตารางเมตรที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เรามักจะมีได้ยินคนพูดบ่อยๆว่าโอ้ราคาสูงขนาดนี้ใครจะซื้อราคาสูงขนาดนี้ไม่ไหวแล้วนู่นนี่นั่นแต่ทำไมนะครับอย่างโครงการอย่าง Wisdom Craft ที่มาเปิดเนี่ยราคาตารางเมตรสูงกว่าเพื่อนไหมสูงกว่าเพื่อนนะสูงกว่าเพื่อนนะครับไม่ได้เกี่ยวว่าเป็น วี วี ไอ พี แล้วได้ราคาพิเศษไปนะเพราะราคา based on จริงๆที่ผมแบบเข้าใจในพื้นฐานเนี่ยมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่อยู่สูงกว่าเพื่อนอยู่แล้วนะครับแต่ทำไมโครงการที่มีราคาสูงกว่าเพื่อนมาทีหลังเพื่อนมาห้องไซส์ใหญ่แพ็คเงื่อนไข payment term ที่ยากยากกว่านู่นนี่นั่นแต่ทำไมถึงได้รับการตอบรับที่ดีทำไมถึงได้รับความสนใจที่ดีสิ่งนั้นมันมีคำตอบคำตอบมันเกิดจากอะไรรู้ป่ะผมรู้สึกว่าการที่ผมได้มีโอกาสพูด Unit Recommend Live ได้มีโอกาสได้ตอบคำถามแฟนเพจเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับได้มีโอกาสคนที่ตอบคำถามคนที่สนใจเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้เลยว่าเฮ้ยไม่ใช่เว้ย ในโลกของความเป็นจริงโครงการที่จะรับกระแสตอบรับที่ดีเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแต่เพียงแต่ราคาแต่เพียงอย่างเดียวนะครับไม่ได้เกิดขึ้นจากว่ามันต้องขายหลักหมื่นบาทต่อตารางเมตรแสนต้นๆต่อตารางเมตรแล้วจะได้รับการตอบรับที่ดีเสมอไประดับ สองแสน ขึ้น สามแสน ขึ้นถ้าการพัฒนานั้นมันถูกพัฒนาบนพื้นฐานความเข้าใจที่ตอบโจทย์กับ RealDemand บนทำเลนั้นได้จริงโครงการเหล่านั้นเนี่ยเมื่อถูกหยิบยกมาพูดถึงเมื่อถูกหยิบยกมาพูดคุยไม่ว่าจะผ่านรายการต่างๆของทางเราเองหรือมีการพูดถึงทางรีวิวต่างๆของทางเพจต่างๆเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันจะทำให้เกิดภาวะว่าเฮ้ย เฮ้ยน่าสนใจนี่โครงการมันโอเคนี่เฮ้ยราคามันโอเคนี่ไอ้คำว่าราคาโอเคมันไม่ใช่ราคาถูกแต่ราคาโอเคมันคือราคาที่มันลงช่องแบบพอดีพอดีนะครับลงช่องความหมายคืออะไร sizing ห้องของตัวการพัฒนาตอบโจทย์สำหรับการอยู่อาศัยจริงได้บนพื้นฐานราคาที่ไม่สูงมากนักนะครับอันนี้คือตอบโจทย์ RealDemand แล้วนะพอไปตอบโจทย์ในมุมของ Invest คือสายปล่อยเช่าลงทุนเฮ้ย sizing ห้องนี้ราคาต้นทุนนี้เมื่อไป match กับค่าเช่าและมัน match กันพอดีนั่นต่างหากมันถึงทำให้ครบทุกมิติส่วนฝั่งของ speculator ก็จะมองว่าเฮ้ยมันมีโอกาสเว้ยเพราะทำไมตรงนี้มันมี demand แปลว่าปัจจัยที่ทำให้โครงการหนึ่งโครงการน่าสนใจจริงๆอ่ะมันไม่ใช่คือเรื่องราคาเลยนะมันก็คือเรื่องของความเข้าใจในการพัฒนาแบบสมบูรณ์ต่างหากนะครับการพัฒนาที่สมบูรณ์มันจะประกอบด้วยพัฒนาในคอนเซปต์ที่ตอบโจทย์ทั้ง RealDemand ตอบโจทย์ทั้ง Invest ตอบโจทย์ทั้ง Speculator ถ้าเมื่อไหร่ที่มีโครงการไหนที่มันมีการตอบรับในสไตล์แบบนี้ในเชิงของการพัฒนากระแสมันจะมาเองกระแสมันจะมาเองซึ่งตัว Wisdom Craft อ่ะทำให้เรารู้สึกแบบนั้นเลยทันทีเมื่อเราเข้าไปดูในข้อมูลเฮ้ย two bed เหมือนจะตึงไปนะแต่ two bed อ๋อ เพราะ two bed ตรงนี้คนอื่นไม่ค่อยมี two bed size นี้ แปลว่าถ้าอยากหา two bed ดีๆ เฮ้ยโครงการนี้ตอบโจทย์ เฮ้ย one bed เฮ้ยเพื่อนตรงนี้ส่วนใหญ่และจำนวนยูนิตเยอะ แต่เรามี one bed size เดียวกันใกล้เคียงกัน แต่จำนวนยูนิตเราน้อยกว่า ถ้าอยู่อยากอยู่อาศัยที่ดีใน layout ที่ดีใน segment ที่ดีของโครงการฉันตอบโจทย์ พอจังหวะของการพัฒนาที่มันตอบโจทย์กับทั้ง สาม กลุ่มวัตถุประสงค์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้ง RealDemand Investor Speculator นะครับบนพื้นฐานในแพ็คราคาที่มันจับต้องได้นะครับไม่ได้ถูกไม่ได้แพงเกินไปนะครับเพราะราคาเหล่านี้มันจะถูกเปรียบเทียบกับเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับพอทั้งหมดมัน matching กันพอดี มันก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับซึ่งตัว Wisdom Craft อ่ะทำให้เรารู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าวันนี้ การที่จะตอบว่าโครงการไหนมันจะดีไม่ดีนะครับผมอยากให้เรามองให้ครบทุกมิติ ให้ครบทุกด้าน แล้วเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วอ่ะไม่ใช่ว่าถูกหรือแพงนะครับแต่โครงการนั้นน่ะมันดีจากเงื่อนไขของการพัฒนา ดีจากคอนเซปต์ต่างๆ ที่เขาเลือกจะเล่าและมันตอบโจทย์การอยู่อาศัยจริง ๆ หรือเปล่าต่างหากนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องที่ผมเตรียมมานะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับโอเค